สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะคะ ปกติที่เกาหลี ร้านเหล้าหรือ ร้านอะไรก็จะปิด ประมาณ5ตี ไม่ใช่ตี 5แต่ว่า ช่วงนี้ระดับ 2.5 2ถ้าเป็นระดับ 2.5 เกี่ยวกับ โควิด ทุกคนไม่ใช่ <laughs> ร้านอาหารหรือร้านกาแฟ ต้องปิด 3 ทุ่มค่ะ ก็เลยตอนนี้3 ทุ่มแล้ว ทุกคนออกไปออกมา แล้วก็ ในถนนคนเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า จะต่อ2จุดระดับ 2.5 รัฐบาลจะบอก พวกเราประมาณวันนี้ หรือพรุ่งนี้ บ๊ายบาย